เมื่อรักของเราต้องจบ เพราะเธอไปคบคนใหม่ ตัวฉันก็จะทำใจ ตัดใจถือว่าเป็นกรรม ความดีที่ฉันมีให้ เธอไม่เห็นสิ่งที่ทำ เธอไม่เคยจดเคยจำ ว่าฉันรักเธอเท่าไหร่ พูดไปใครเขาจะเชื่อ ว่าเสือมันโดนสวมเขา ตั้งน้ำชะโงกดู เงา ไม่เห็นเขาที่บนหัว ความรักทำให้ลุ่มหลง ทำคนหน้ามืดตามัว เห็นจากนั้นเป็นดอกบัว มืดมัวเหมือนไก่ตาฟาง กว่า จะรู้ใจแทบสลาย รักเธอแทบตาย สุดท้ายเธอไปจากฉัน